บองบอง แม่
ไทยครับ
ฮะ
ไทยครับ เดี๋ยวผมยิงนะ นี่ผมมีปืนนะ
เอ๊ะเขมรดี
เอ๊ะเขมรบุรีรัมย์
ดูบัตรประชาชนหน่อยดิ
ได้ครับ ผมเกิด 2525 ครับ
บัตรประชาชนมาดูหน่อย
โอ้ พลิกดิ พลิกบัตรประชาชนดิ
เป็นไส้สายลับเขมรหรือเปล่า
จ้าเหรอ
ไหนใบคนพิการอยู่ไหน ดูหน่อย พิการแบบไหนว่าเดินมาวันละ 100 รอบนี่ เดี๋ยวสอบถามก่อนนี่ เป็นคนพิการดิ มีเงินเดือนเท่าไหร่
โอ้ วันที่ 10 ก็ได้ 800 ครับ
800
ครับ
เงินเดือนอะไร
วันที่ 20 ก็ 200
เงินเดือนอะไร
เงินเดือนคนพิการครับ
พิการแบบไหน
การทางสมอง
ขาอยู่ครบ
การทางสมองครับ
นิ้วอยู่ครบไหม ดูนิ้วหน่อยดิ อ้าว ครบนี่หว่า พิการแบบไหนนี่
แบบนี้ครับ
ฮะ
พิการทางสมองครับ
ทางสมอง
ครับ
1 บวก 1 เท่ากับ
11
2 บวก 2
22
เออ เอา พิการจริงแหละ 5 บวก 5
55 ครับ
6 บวก 6
66
6 บวก 1
6 บวก 1 ก็ไม่รู้ครับ รู้ได้แค่นี้แหละครับ ผมตกอังกฤษ ผมตกคณิตครับ ตกคณิตเรียนซ้ำชั้นสองรอบครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ได้ไหม
ได้ครับ โอเคเลย
เอา กินข้าวได้ไหม
ยาผมกินแต่ตอนเย็นนะ
กินข้าวได้ไหม
กินข้าวได้ครับ
อย่างอื่น อันนี้ขี่ไม่ได้
เอ๊ะ มันพิการแบบไหนเนี่ยนี่ ไม่พิการนี่นี่ ฮะ
เอ๊ะ เวลาไม่ได้กินยานะตอน
กินเหล้าได้ไหม
ได้ครับ
อ้าว
อ่ะ หมอถามว่ากินเหล้า ผมมาหาหมอ ถามหมอ หมอถามผม กินเหล้าไหม กินครับ กินหนักไหม โอ้ เบาๆ ครับ
พิการแบบไหนวะ
สูบยาไหม สูบบุหรี่ไหม สูบยาเส้นครับ <coughs> สูบวันละกี่ซอง กี่ม้วน ผมบอกว่าไม่ต่ำกว่าห้าม้วนครับ
วันนี้เดินกี่รอบแล้ว
โอ้ นับยังไม่ครบนะครับ
ยังไม่ครบ
ครับ เดี๋ยวต้องถามพี่ชูครับ แกจะอัดเสียงไว้เลย แกเห็นผมเดินไป
ผมรู้แล้วว่ากล้องวงจรผมมันแบตมันหมดบ่อยเพราะอะไร รถกล้องของผมอะมันจับเวลาคนเดินนะ พี่เดินมาหนึ่งรอบมันก็จับหนึ่งรอบ แต่พี่เดินวันละ 100 รอบมันก็จับทั้ง 100 รอบแหละ
จับไปโจ้
หมดเลยนะ
จนแบตเตอรี่ผมหมดเลย
เอามาใส่ไปคืนไป
มันเสื่อมแล้วเนี่ย แบตเสื่อมแล้วนี่นะ เก็บเงินค่าแบตเตอรี่ก่อน
ผมมีตังค์หรอกครับ
เดินบ่อยจนกล้องไอ้นั่นเสื่อมเลยอะ แบตเสื่อมเลย แบตวงจรปิดอะ โอ
โหด้ร้าย โหดร้ายจังเลย
ตายเลย
ตาแล้วจะ
โอ้จานชาย
ตาแล้วมันโดม
จานชายหายยังเนาะให้ยาไปกินนี่ มิดชิลีเลย
เงียบ
ครับเจอทำได้เลยเกาโมเต้นอ่ะ
หายจากเป็นไข้ก็เบาหวาน หายจากเบาหวานก็เป็นเกาต์
ที่เยอะบ้านทำเอ้ยบ้านเบาหวานมา คนมากับเบาหวาน
วันละ วันละโรค หืม
คนมากับเบาหวานความดัน
<coughs> บอ
แบบจ้องอะไรเธอครับ
อืม
อันตรายรถจมเกินเราบอก
เป็นเบาหวาน
รถจมเกินเลยชาติเจ็บ
อืม
โอ้ช่างนะ
อืม
หาไม่ได้เปิดหน่อยมันได้
ได้ ได้เดือนเท่าไหร่พิการ
ผมไปกด มีแต่800
800
ครับแล้วก็วันที่
ใครเป็นคนไปกด
แฟน
อ๋อไปกดเองได้ไหม
กดเองก็ได้
ได้อีก
ครับ
พิการแบบไหนวะงง งงนะนี่
กินยาตลอดครับ
ไหนยาอะไรดูดิ
ผมเอาอยู่บ้านให้เถ้าแก่ดูแล้วเมื่อคืนนี่เมื่อวาน
นั่นแหละ
มันหลายเม็ด
มีระบุไว้เลยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
ครับ
อาทิตย์
ครับ
ต้องกินทุกวัน
คิดว่า
แล้วถ้าไม่กินล่ะ
ก็นอนไม่หลับครับเดินทั้งคืน
เดินทั้งคืน
ครับ
โอ้ ไม่กินนี่เดินทั้งคืนเลย
เคยไป เดิน ลากไอ้จักรยานไปที่ดงเนี่ย ถึงเขมร ขึ้นจักรยานไปนู่นน่ะ เน่า มันสนิมกินหมดแล้ว
ได้ข่าวว่า ถ้าฆ่าคนตายไม่ผิดอะไรใช่ไหม
ไม่ใช่ผิดเหมือนกัน
ผิดเหมือนกันบ่
ครับ
เอาวันนั้นว่าไม่ผิดเนาะ
โอ้ถ้า
มีใบคนพิการยื่นให้ดูเนาะ
เขามาตีเราก่อนเราสู้ เราสามารถ ตอบโต้ได้
อ๋อตอบโต้ได้
ครับ
ตอบโต้ตามสถานการณ์
แต่ อย่าไปทำเขาก่อนเราถ้าทำเราทำเขาก่อนเราผิด
ฮะ ตอบโต้ตามสถานการณ์บ่
ครับ
เหมือนไทยกับเขมรตอนนี้นะ
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
44ครับ
44
ครับ
โอ้เป็นพี่ผม4 ปี พี่ผม4 ปี
ผมเกิด2525ไง
25เอาพี่ผม3 ปี
อ๋อครับ
เข้า44ใช่ไหม
14บริบูรณ์เลยครับ
44บริบูรณ์
เข้าย่างจะย่าง55แล้ว
อ๋อ
อ๋อ45
เออ
คนโดนกันเร็วเลย
แกก็ปกตินะได้บัตรคนพิการเฉยเลย งงว่ะ
เหมือนเทียบเท่ากับผู้สูงอายุอะ
แล้ว เดี๋ยวได้บัตรไปพอ60นี่ได้ไหมผู้สูงอายุ
60ได้ครับ
ได้เพิ่มเลย
ครับ สงสัย
อันนี้บัตรพิการ
จะไม่ได้กินร้อย60 ตายก่อน60อีก
ไอ ไอบัตรพิการนี้ได้ตลอดชีวิตไหม
ไม่ครับต้องไปต่อตลอดครับ
ต่อ
พอหมดอายุต้อง8 ปีต้องไปต่อครับ
อ๋ออันนี้เหลือกี่ปี
เหลืออยู่ 8 ปีเต็มๆ
บ่
ครับ
ที่ถ้าอยู่เขมรเนี่ยโดนจับไปเป็นทหารแล้วนะเนี่ย
เจอผู้กองผมโหดนะ
ฮะ
ผู้กองผมอะ จ่ากองอะโหดนะ
นี่
ถ้าไปรบอะ
เออ
ดึงมาอย่างนี้เลย กลับบ้านเลยนี่ กลับบ้าน ถอย ถอยกำลัง ถอยกำลัง
เออ อ๋อ เป็นทหารมาด้วย
ครับ โอ้ ฝึกหนักครับ
ฝึกหนัก
โหดมาก หูอื้อหมดเลย
บ่
ครับ
ไหนของที่เอามาน่ะ อยู่ไหนอะ
ของอะไร
ว่าใส่ถุงปุ๋ยไว้อะ
นู่น ถามแฟน
ฮะ
ถามแฟนผม
เอามาโชว์หน่อย
อี โชว์อะไร ผมไม่มีหรอก
เอามาประกอบโชว์หน่อยดิ
ไม่มี ไปเอาทิ้งหมดแล้ว
นู่นบ้านแกอยู่ตรงนู้น
เอาของแกมายื่นให้ก่อนไป
นู่นครับ บ้านอยู่ตรงนู้นครับ เล่นบ่อย
ยิงเป้าเลย ใครไม่ของใคร
เนี่ย พักเที่ยงก่อน พักเที่ยงก่อน กินข้าวเที่ยงก่อน